ยายผู้ เฮ็ดบาปแม่ข่อย อันแต่อยู่เฮือนเขาก็ว่าเราเป็นปอบอยู่
คุณยายคุณยายจกใส่กินเรื่องคำทาจกกินเรื่องฟูฟ้าฟูฟ้ายุบเพราะว่าเดี๋ยวเป็นฉากหลังไม่เห็นชัดดอก เออนั่นแหละไม่ต้องมองว่าผม
เดี๋ยวบังกล้องเนี่ย
เบิ้งจะบังกล้องมั้งเนี่ย อ่ะพร้อมนะครับ มาต้นมาตั้งที อ๋อที่สั่น ยายยายยายสมุกยายยายยาย ยายไม่ต้องมองนะผมนะครับยายทำทากินเด้อเดี๋ยวผมสั่ง action นะครับขอเงียบนะครับจะเอาเก็บเสียง ambient เสียงบรรยากาศด้วย เอาไหม อันเงียบนะครับ
มามี
ต้องพร้อมไหม เดี๋ยวยายเดี๋ยวผมสั่ง action ก่อนครับ อย่าขยับนะครับมันจะมีเสียงขอกแขกเข้ามาหมดเลย
อย่าติงคิง
ไม่ต้องเห็นคนแค่แค่ออกมาสิ ไม่ต้องเห็นขังผม action พร้อมครับกล้อง speed action ทางไหน
ฟังคุณครับต้องหลังใหญ่
เสียงคือกล้องเลยวะ งั้นน่ะคือ อ้าวขึ้นดับเลย มาโอเคนะ ยังไงนะ
มามาโล
สอบถามหน่อยที่เมืองนอกมีปอบไหมอะ ที่เมืองนอกมีปอบไหมอะ
มีปอบบ่มี
ผีที่กินตับไตไส้พุงอะที่นู่นเขาเรียกอะไรอะ
Ghost
Ghost Ghost อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ Ghost
อ๋อที่นี่มีผีปอบผีกระสือ
ที่นี่เหรอ
ที่ประเทศไทยอะ
ประเทศไทยไม่เคยเห็น
ผีปอบ
ที่บ้านบ่มี
อ๋อที่บ้านไม่มี
บ่มี
ที่นี่นะผีปอบผีกระสือผีกระหัง
อีหลีบ่
มีอีหลี
อู้น่ากลัว
มีผีอย่างผีอย่างกินแล้วนั่นน่ะ กิน มีผีกระหังผีกระสือผีอย่างอุ้ยเยอะแยะมากเลย
โอเคผมจะกลับบ้านดีกว่า
เขาบ่ยันย้ายเข้าใจป่ะเขาบ่ย้าย
ยายบ่ต้องป้อนเนาะ ยายยืนฝรั่งน่ะเกาหัว
สวัสดีทีมงานทุกท่านนะคะ
ฝรั่ง
ไม่กลัว
ย่านผี
ครั้งนี้ ครั้งนี้ฝรั่งที่ว่าเขาฟ้เขาลำไง
You don't scare.
You understand?
You don't know.
Just thinking this is a
Just a normal person.
พวกเราทำงานแบบโกอินเตอร์ครับต้องสื่อสารนะครับ ไม่ต้องมาอะไรพี่น้องครับทราบคุยกันได้เรื่อง
Women, something like that.
Can we take selfie? Can we take selfie?
Oh, good, good idea.
Selfie, selfie,
I take selfie แล้วเหรอ Good idea.
With that
Selfie,
selfie.
ถึงงานโกอินเตอร์ลำบากเลยจังเลยพี่น้อง
ยายถ่ายรูปเซลฟี่ทำงี้นะ อย่างนี้ด้วยทำงี้ด้วยนะ
สื่อสารกันสร้างใจแต่ละฉากครับพี่น้องเอ้ยเอาไปเบื้องไหนเด้อตอบเยอะมาก
ยายกับงงกับเขา
แสดงโกอินเตอร์เนี่ย
เล่นกับยาย
คุยกันหมู่เรื่อง
มาจากไสเนี่ยนะนักแสดง
มารูน
แล้วก็
เซาท์แอฟริกา
พอสมนิง
แล้วก็เยอรมนี
เดินไปเลย
คนละภาษาบ้านนี่
ยายมาถึงปุ๊บ
คุยภาษาหนึ่งหนึ่งต้องมาคุยอีกภาษาหนึ่งเลยต้องภาษาเคมารูนเซาท์แอฟริกา
How are you? Yes.
เย้
ยายก็งง
ฟังผมนะจะได้ครั้งเดียวจบยายมาถึงปุ๊บเห็นฝรั่งปุ๊บฝรั่งทักทายยายก่อนฮัลโหลจับมือปุ๊บเสร็จปุ๊บจับมือเสร็จปุ๊บยายทำอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บฝรั่งก็แล้วก็ฝรั่งก็จะฟ้อนเลยฟ้อนเออเย่ดัน
พี่จะทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
ยาย
เขาจะจับมือก่อน
จับมือ
คุณจับมือก่อนจับมือเสร็จปุ๊บยายทำอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแหมแล้วก็ฝรั่งก็จะฟ้อนยายก็ฟ้อนตามฟ้อนตามเย่
Selfie, selfie, selfie.
Selfie, yes.
Okay, take a picture, take a picture.
เออเซลฟี่เสร็จปุ๊บ
เซลฟี่
ฟังนะยายเซลฟี่เสร็จปุ๊บ
แล้วก็
ยาย ยายกลับมา
เพราะว่ามันสี
แม่มึงยังมาเลย
เอาแดงเอาแดงล็อกนี่น้อง
ยายซ้ายหัวแม่มึงยังมามันคือพยานกูว่าว่าเรื่องแยกกันไปต่อได้บัตร
เรียนต่อ
ตามนี้
เรียนน้ำขีนักต่อ
โอเคเข้าใจครับป้าเดินมาหายายไปรับหน้ายายวิ่งมาหาโน่นหน่อย
รับหน้าไม่ได้เดี๋ยวเต็มเลย
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ให้พี่ตัวพาด้วยพาออกพา
ส่งหน้าอยู่ส่ง
ยายมานี่ยายวิ่งมา ทุกคนเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์
เราต้องไปไหนอะ
เคลียร์ออกเคลียร์ออก
หลบหมดเลย
อาทิตย์เอาไปโน่นไปโน่นเลยไปโน่นเลย
ไม่ได้นะ
ต้องนั่งไงต้องมีผู้นั่ง
โอ้โหสามหนุ่มสามมุมนะคะ
ยังไม่ครบครับอุปกรณ์ยังไม่ครบครับกำลังสั่งอยู่
ทนทนลบไปเลยทนโอเคลบนิดนึง
มาทางนี้มาทางนี้
แล้วเราต้องมาทางนี้
ทางนี้ทางนี้ให้หมด
โอ้เราไปดู
เขาไม่ยังเขามาเลยมาเลยไม่เป็นไรโอเค
ไปอีกพี่ตัวพี่ตัวพี่ตัว
ส่งได้อะไร
ส่งยันจับได้อพยพคนแล้วค่ะ อ่า
ที่นี่เล่นอีกไหมหรือ
ที่นี่ไม่อะไรนะ
ว่าเราเดิน